ไครับที่สนใจเติมเกม e ีฟุตบอลครับผมขอแนะนําเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า100%ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับคพณอนยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะครคลิปนี้ผมมาบอกตึงครับนักเตะที่จะมาแล้วในวันจันทร์แพ็คของบาเซโลนาครับจะมีใครกันบ้างค่าบลังเท่าไหร่เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ To, to hold on to, give me something to hold on to, to hold on to. และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ก็ฝากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบนลพลฒนาไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ